เขาเรียกว่าช่างมีระดับแล้วนะ
ระดับน้ำ อันนี้ระดับน้ำ
<laughs> เออช่างมีระดับ
อันข้างนอกระดับน้ำอันใหญ่หน่อย
น้ำ
ระดับน้ำ
เป็นไงพี่
ครับ
ไฟลื่นดีไหม
ดีครับ
อันนี้เป็นลูกหมูนะครับกินไฟอยู่ประมาณ500กว่าวัตต์ ตัดลากยาวเลยนะครับ แน่นอน ลูกหมูนะครับกินไฟอยู่ประมาณ500กว่าวัตต์เมื่อกี้ ปืดปืดปืดปกติแล้วเขาต้องใช้เครื่องปั่นไฟนะแม้แต่การใช้ลูกหนู ลูกหมูหรือว่าลูกหนูเนี่ย ตกลงเขาเรียกอะไร
ลูกหมู
ลูกหมู
หมู
หมูใช่ไหมไม่ใช่หนูนะ
ไม่ใช่หนูอะ ถ้าหนูต้องเป็นน้องหนูอะไร
เริ่มละลูกหมูนะครับ305 487 540ปกตินี่ต้องสตาร์ทเครื่องกันในวุ่นวายเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เสียงก็จะดังไง <laughs> มาดูช่วงตอนบ่าย 2กว่าแล้วมาดูการผลิตไฟนะครับตอนนี้เราตั้งชาร์จอยู่ที่35แอมป์พอ ผลิตมาได้ 1,950 วัตต์จริงๆแล้วผลิตมาได้มากกว่านี้แต่ว่าแบตอยู่ที่173แอมป์ผมจะไม่ตั้งชาร์จแบบเต็ม limit นะครับเพราะว่าการตั้งชาร์จแบบเต็ม limit มันจะทำให้แบตที่อยู่ภายในของอันนี้ จะร้อนนะครับ เราต้องตั้งค่าให้เหมาะสมบางคนตะบี้ตะบันอัดเข้าไปก็ตูมตามขึ้นมาแล้วครับและช่วงของหน้าร้อนด้วย บอกเลยว่าการชาร์จจะดีมากๆถ้าเราทำไม่ดีนะครับ วางระบบไม่ match กับแบตโอกาสที่มันจะดังตุ้ม <laughs> ตกใจตกใจ ขณะนี้เวลา 15:45 นาที อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูการผลิตตอนนี้ 63 วัตต์ ทำไมถึงผลิตได้น้อยแผงที่เราต่อมาก็เป็น580 วัตต์ทั้งหมด8แผงด้วยกันต่ออนุกรมมาดูโวลต์กัน เพราะว่าตอนนี้แบตเต็มแล้วนะครับเหลือแต่การจ่ายโหลดอย่างเดียว เครื่องบอก 55.9 ผมตั้งเต็มอยู่ที่ 56 โวลต์นะครับในระบบ 48 โวลต์ ส่วนการตั้งชาร์จผมจะตั้งที่ 35 แอมป์เพราะว่าเป็นแบตขนาด 173 แอมป์ ชาร์จแบบ soft ๆหน่อย ไม่รุนแรงนะครับ คือไม่ต้องการให้ เต็มเร็วขนาดนั้นมันจะทำให้ร้อนนะครับมาดูแรงดันของแผง 378 โวลต์นี่ก็น่าจะเริ่มเป็นโวลต์ลอยแล้วเพราะว่าแบตเตอรี่เต็มไปแล้วนะครับ6 PV input 63 วัตต์มาดูแรงดันแบตเตอรี่ตอนนี้ อยู่ที่ 56.1 โวลต์ 100% ตัวนี้ก็สามารถดู ผ่านมือถือได้นะครับเชื่อมต่อเป็นบลูทูธ แล้วส่วนการจ่ายไฟตอนนี้มาดูกัน จ่ายไฟอยู่ 108 วัตต์น่าจะเป็นตู้เย็นอย่างเดียวตอนนี้เราเสียบตู้เย็นไว้อยู่ มาดูกันดีกว่าตรงนี้ ตู้เย็นนี้ก็เอาแบบเอาไว้นานมากไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้าเห็นไหมว่า มีอะไรบ้างเนี่ยมีแต่ไฟ <laughs> แต่ทำงานแล้วนะไฟแดงแล้วนะครับวาบแล้ว ต่อไปเราจะทำการไล่เปิดหลอดไฟทุกดวงว่าติดหรือเปล่า หนึ่งหนึ่ง ฝั่งนี้ด้วยดีกว่า ฝั่งนี้สวิตช์อยู่ไหน ไปหาสวิตช์ก่อน แต่ว่าอันนี้ติดแล้วล่ะ เห็นไหมอันนี้ห้องน้ำติดแล้ว มาฝั่งนี้ นี่ก็ติดนู่นก็ติดติดมาแล้วเนี่ยนู่น ก็ติดนะครับฝั่งนี้ก็ติดแล้ว อันนี้ก็ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไล่เปิดทุกหลอดเลยว่ากินไปอยู่ที่เท่าไหร่ เปิดหมดเปิดแหลก นี่นะครับ พลังจากแดด แดดฟรีๆปล่อยให้ส่องหลังคาบ้านทำไม <laughs> ตอนนี้เราก็มาไล่ดู เมื่อก่อนหน้านี้เราเทสเครื่องเสียงไปแล้วแต่ว่าถ้าลงไปใน YouTube อ่ะมันจะโดนลิขสิทธิ์นะครับลงไม่ได้ ก็ ไว้ก็เปิดกลางทุ่งเพราะว่าที่นี่มีบ้านแค่หลังเดียวเท่านั้น หลอดไฟทั้งหมดที่เราเปิดอยู่นะตอนนี้โอ้โหไป10หลอดแล้วนะ มาดูกันกินไฟตอนนี้233 วัตต์ตู้เย็นก็รอประมาณ100กว่าวัตต์หลอดไฟก็ประมาณ101ซึ่งพอจ่ายแน่นอนอยู่แล้วครับ ส่วนเรื่องแอร์เขายังไม่ได้เอามาติดซึ่งกลางคืนถ้าเป็นแอร์ขนาด 12,000 BTU สามารถเปิดได้ประมาณ 6-7 ชั่วโมง 6-7 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าอยู่ในการปรับอุณหภูมิองศาแล้วก็ขนาดห้องคือถ้าเป็นแอร์ขนาด 12,000 BTU แบบระบบอินเวอร์เตอร์ห้องก็ไม่ควรกว้างเกิน3.50 เมตร แล้วก็ ยาวไม่ควรเกิน4เมตรความสูงอยู่ที่2เมตร50แบบนี้ผมว่าเปิด25องศาได้ประมาณ 6-7 ชั่วโมงได้สบายๆเลยเปิดสัก25องศา พร้อมกับการเสียบตู้เย็นไป1หลังด้วยแสงสว่างก็คงไม่ได้เปิดทั้งคืน เป็นนั้นว่าก็วันนี้ใช้ไฟได้ ปกติ เรียบร้อยหอยสัง หอยสัง <laughs> ก็การเดินระบบแบบบ้านๆนะครับก็สไตล์ผมก็จะเป็นแบบนี้ สาย PV ก็จะเป็น PV เบอร์6สายแบตเตอรี่เป็นเบอร์35แล้วก็ สาย AC ใช้เบอร์4เพราะว่าโหลดยังไงก็ไม่เกินตัวเครื่องแน่นอนเพราะว่าเครื่องแค่ 6.2 กิโลวัตต์แต่ผมไม่ให้โหลดหมดนะให้ soft ๆนิดนึงแล้วก็ส่วนแบตเตอรี่ BMS ก็ 150/300 ตัวนี้ก็ใส่กล่องเหล็ก เรียบร้อยนะครับถือว่าใช้งานได้ โอเค เราจะสัมภาษณ์เจ้าของบ้านนะครับแต่ก่อนที่จะดูเจ้าของบ้านไปดูนู่นเขาเรียก
ดูผักนอกก่อน
เขานอมีหน่อไม้ใช่ไหมตกลง
มีหน่อไม้มีลิง
อ๋อมีหน่อไม้มีลิงเพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมครับ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าเนาะ
ไม่มี
แล้วปกติใช้ไฟยังไง
ปกติเครื่องปั่น
เครื่องปั่นค่าน้ำมันแพงไหม
แพง
แพงแล้วถ้าปั่นวันนึงหมดประมาณกี่ร้อยบาท
โห500
500โอ้โห
ดีไม่ดีกว่า
500ก็เดือนนึงก็ 15,000 มั้ง
สงสัย
15,000แสดงมีตังค์ก็ยืมก่อน
เอาตังค์มาให้ยืมก่อน
เป็นนั้นว่าวันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยไฟก็ทำงานได้ปกติ
ไฟก็ทำงานได้
ครับก็
ใช้ได้
ตู้เย็นเสียไปแล้วนั่นน่ะ
นะ
ต้องหาอะไรไปแช่เอาเสือเอาช้างเอาม้า
เอาเสือ
<laughs> แล้วก็วันนี้ก็มีการใช้ลูกหมู ลูกหมูก็ใช้ได้ปกติ
ใช้ลูกหมู
สรุปแล้วพอใจไหมครับ
เยี่ยม
เยี่ยมเลยน่าสองโป้สองโป้ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูแผง สไตล์ลูกทุ่ง ผักบุ้งไม่มี <laughs> แผง อันนี้คือเจ้าของบ้านทำเองหมดเลยนะ เรื่องโครงสร้างการยึดแบบ ไม่ได้เชื่อมไงเขาเชื่อมมาจากนู้นแล้วก็ยึดน็อตเอาเพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมเวลาที่เขาเชื่อมเขาจะต้องปั่นไฟเอานะ ผมมานี่ก็ได้ยินเสียงเครื่องปั่นวู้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 คือตอนนี้ไม่ปั่นละ แผงสองหน้า ก็ถือว่าผลิตไฟได้ดีโดนแดดทั้งวันแน่นอน สไตล์ลูกทุ่ง ใช้งานได้นะครับผม วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศ แบบไม่มีไฟฟ้าบรรยากาศดีนะครับไม่มีบ้านนะที่เนี่ย ดูกลางทุ่งนี่นู่น นี่เข้ามาจากถนนใหญ่นู่นเลยนะถ้าขยายเขต ไฟฟ้ามานี่เขาบอกว่าต้องมีบ้าน5หลังแต่ว่าที่นี่มีหลังเดียวน่าจะตกอยู่ หลายตังอยู่ครับผม วันนี้ก็ เอามาให้ชมแค่นี้นะครับส่วนใครจะปรึกษาระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆกับผมก็สามารถปรึกษาได้ที่เบอร์โทรนะครับ 0956267259 0956267259 ID Line ก็เป็น N เล็กนะครับ non 2659 non 2659 วันนี้ก็ไปก่อนนะครับโซล่าเซลล์บ้านๆย.ยักษ์เขี้ยวใหญ่ สวัสดีครับ แดดร้อน